สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังสาว มาแล้วพี่น้อง วันนี้มาที่สำนักงานเดิม อยู่ที่สำนักงานดนตรีเซิ้งอีสานออนทัวร์ เดี๋ยวเราจะมาดูคนดัง วันนี้จะไปไหนวันนี้
ไปกินไก่
กินไก่กันไหน
ที่เมือง
ที่เมือง แล้วร้านหมูจุ่มอยู่ตรงไหนนี่
ฮะ
ร้านหมูจุ่มอยู่ตรงไหน อยู่เส้นบีดำบ่
ฮะ
อยู่เส้นบีดำ
ไม่รู้
นี่นะ
พูดภาษาอะไรเนี่ย
เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาดูรถแห่คันเหลืองครับ ฮีโน่ 500 จอดอีกแล้วพี่น้อง ไม่มีงานจอด โอ้ย ทำที่จอดใหญ่เลย นี่ครับที่โดม เป็นโดมจอดรถ 10 ล้อ เครื่องเสียงเอกซาวด์ทั้งหมดเลยครับ เป็นรถแห่ดนตรีสด นี่ครับ ตู้คว่ำเอกซาวด์ เอกซาวด์ เอกซาวด์ <laughs> รถไฟ ตู้เบสข้างละ 6 หน้า 8 หลัง 6 กลางของเอกซาวด์เหมือนกัน ลายสไปเดอร์แมนนะพี่น้อง รถแห่ดนตรีสด เซิ้งอีสานออนทัวร์ ตอนนี้อยู่ที่สำนักงานครับ ลูกพี่ยังไม่ออกมายังเข้าน้ำอยู่ เซิ้งอีสานก็ โอ้ลูกพี่ <laughs> มีไหม มีไหม สติ๊กเกอร์ สติ๊กเกอร์ มาดู <coughs> สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้รถแห่คันนี้ <coughs> งานเด็กเอ้ย งานแต่งงานบวชรับหมดครับทุกอย่าง อยู่ที่เจ้าภาพครับ จอดเล่นก็ได้ครับ ตอนนี้ก็จอด 2 วันแล้วพี่น้อง
จะส่งวันอะไร จะมีวันหนึ่ง
ออกวันไหนออกวันนี้ ฮะ ออกงานวันไหน
ไม่รู้
อ๋อไม่รู้อะไร ทำไมจะไม่รู้
อะไรไหลสิบบาทวะ น้ำอะไรไหลสิบบาท
น้ำอะไร
น้ำเอ็ม
น้ำเยี่ยวรถหรือมั้ง นักดนตรีก็ อยู่เมือง รถคันนี้มีทุกแนวครับ กันตรึมก็ได้สตริงหมอลำเพื่อชีวิต ลูกทุ่ง เป็นรถ10 ล้อ <coughs> ลายสไปเดอร์แมนพี่น้อง เซิ้งอีสานออนทัวร์ ติดต่อได้ครับ
ไม่ของรถใครวะ
นี่ วันนี้ลิงนี่พามาดูลิง เอาขอสัมภาษณ์หน่อยเร็ว จะไปไหนวันนี้ นี่คนดังครับ
FC
คนดัง FC ชอบเต้นหน้ารถแห่คนนี้ ซน <laughs> ไอ้คนหนึ่งไปไหน
คนหนึ่งอยู่บนบ้าน
อยู่บ้าน <laughs> โอ้นี่บรรยากาศเย็น ทำที่จอดนี่ไงคือเนาะ เราชาวนาอยู่กับควาย ส่วนรถตู้ก็จอดแล้วจอดรอ น่าจะไปข้างนอกครับพี่น้อง
จะมีรถหกล้อเหมือนพี่นนท์ไหม
ฮะ วันนี้ เป็นสดนะคนนี้ ชิบายให้ ฮะนี่ยัง โอ้โล่งเนาะ หลังคาตรงนั้นโล่งเลย ตะโกนตรงนั้นหลังคาเนาะมันโล่งอะเนาะ จะมุดไปทำไม มุดทำอะไรรถ เอา เข้าดูดิ เข้าไปอีกเข้าไปอีก นี่เข้าไปฝั่งนี้ <coughs> นี่เข้าไปใต้ ข้างหลังอ่ะ <laughs> โอ้ย นี่ครับสติ๊กเกอร์ เบอร์โทรก็ตามนี้ครับพี่น้อง เซิ้งอีสานออนทัวร์ อะไร <laughs> อะไรเป็นไร ไหน ไม่เป็นไร
จะบอกพี่แค่
ตอนนี้ที่ไหนที่ตะโก โอ้เสียเลย อ๋อทำเวที
อะไรเสีย
เสียเลยเนี่ย
อะไรเสีย
ต้องทำเงินขมิ้นเนาะ ยื่นออกมาแล้วก็ใส่คืน ตรงนี้ก็เป็นลำโพงกลางนี่ ลำโพงกลาง ลำโพงอยู่นี่หรอ
ลำโพงข้างหลัง
ลำโพงกลาง
ลำโพงข้างหลังก็มี ว่ามันอยู่ไหนก็ไม่รู้
ตู้เอกซาว
ข้างบนหรือเปล่า ไปข้างบน โอ้ย ลำโพงอยู่ข้างบน
โอ้ย ช้าเลย ถนน ถนน หิวบ่ายเลย ไม่ได้กินข้าวเลย ไม่รู้จะพากอะไรแล้ว หมดเวลาพากแล้ว <coughs> ท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้พี่น้องเนอะ มีงานก็เรียกหาเรียกใช้กันได้ อยู่ที่บ้านใหม่ ตำบลสามแวง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ <coughs> เป็นรถแห่ดนตรีสด มีทุกแนวครับ หรือว่าจะสอบถามไปทางดีเจชานนท์ก็ได้ครับ นี่ลูกลิง <laughs> ลูกลิง ลิงโซนนั่นนี่ที่นี่ นี่ดูมุด มุดอีกแล้วเนี่ย นี่โยนละไปมา